โอ้ยพี่น้องเบิ่ง ดอกไม้งามบ่ โอ้ยมันเลิศสะมันแตนเลย น่ะดอกไม้ไหม โอ้ยสะมันงามค่ะพี่น้องไอ้สุขุสุคนเบิ่ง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 ดอกไม้ มันย้อยละยายงามอีหลีหล่อพี่น้องพี่น้อง ดอกอันนี้ก็งาม จักมันเป็นดอกอีหยังมันคือดอกบัวบ่ คือบ่ เบิ่ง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  เบิ่งเอา งามคักพี่น้อง ว่ามันดอกบัว งามอีหลีอีหลอเบิ่งโอ้ยพี่น้องมันคืองามคักแท้ พุ่นน่ะ เต็มกระถางเลยพี่น้องสุขุสุคน พุ่นน่ะมาเบิ่งทางนี้ ว่างามสะอ่อนสะอ่อนบ่พี่น้องมันคืองามแท้ งามอีหลีอีหลอพี่น้องพุ่นน่ะเต็มกระถางเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเต็มกระถางเลย ซะมันงามคักงามแน่พี่น้องบัดอันนี้นะบ่ทันได้ออกดอก งามคักพุ่นน่ะ งามคักอันนี้เป็นสีชมพูสีชมพูเข้มอันนี้โอ้ยเลิศสำนันแตนกับมันออกดอกมาให้งามคัก บาดนี้เบิ่ง บักสีดาต้นน้อยๆนึงเด้ ต้นน้อยๆนึง น่ะเห็นปะ ต้นน้อยๆนึง ตัดใบตัดยอดมันออก บ่ตัดใบตัดลิใบมันมันตัดลิใบมันออกใบมันหลายเต็มต้น มาทีนี้ลิใบมันออกตัดยอดมัน ต้นน้อยๆหนึ่งมีหอดนกเข้าตาแมวบ่ นะ ข้างในสิเป็นสีชมพู สีชมพูอองตองคือจังซื้อยาชมพูเลยพุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อน อยู่ออสเตรเลียเด้นี่ออสเตรเลียเมลเบิร์นพี่น้องเอ้ยได้ปลูกฮอดบักซีดาออสเตรเลียเมลเบิร์นอากาศมันหนาว นึกหลายพี่น้องได้กินอยู่ว่าตาย <laughs> ได้กินอยู่ต้นน้อยๆหนึ่งนึกว่ามันสิตาย มันบ่ตายมันแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ยมันละเลิศสะมันแตนเบื้องต้นน้อยๆนึงดอกมันบ่ พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย บักมี่ก็สิได้กินอยู่บักมี่ได้ปีหนึ่งนี่ต้นนี่ ปีหนึ่งก็ต้นใหญ่เติบอยู่มีหอดไก่บ่มีหอดไก่ไก่บักจูนพี่น้อง <laughs> บักม่วงต้นนี้สามปีแล้ว กำลังสิแตกนอดแตกนอออกสามปีแล้วพี่น้องอีหลีเด้ บักม่วงมันสงสัยมันสิเป็นบักม่วงแคะคือเจ้าของ มันสิแคะคือคนปลูกพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าออสเตรเลียเมลเบิร์นนี่สิปลูกบักม่วงบ่ขึ้นแต่ว่ายายชมปลูกขึ้น เบิ่งเอามันสิได้กินหน่วยบ่คันบ่ได้กินหน่วยกับมันใหญ่มาได้กินแต่ยอดก็โอเคเบิ่ง ยอดมันเอามากินกับลาบ มากินกับลาบงัวที่สมอมล้อมพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้บ่เด็ด บ่เด็ดเพราะว่าหยังบ่ให้มันแตกออกมาต้นใหญ่ๆก็มันสามปีแล้วมันแคะ บ่ ออสเตรเลียเมลเบิร์นมันปลูกบักม่วงบ่ได้พ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ว่ามีเจ้าคนแรกนี่ล่ะมั้งที่ปลูกได้เพิ่นว่าจังซี่ล่ะเอ้าเดี๋ยวแต่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ นะแต่ว่ามันก็ปลูกได้อีหลีมันที่จริงมันหนาหนาวไหมมันผ่านมาได้สามหนาวแล้วมันก็รอดมาได้นี่หนาวที่สี่กำลังสีเข่า หนาวที่สี่กำลังสีโอ้พ่อใหญ่เอิ้นแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อ